ภาษณ์กามินก่อน Why before you had บัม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 อ๋อ
Yes, every day. Before me musical and dance, only heel, high heel. Musical,
Musical
musical time 3 hour. One day 2 6 hour heel dance, heel dance.
6 hour one day 6 hour
Yeah, yes.
6ชั่วโมงต่อ 1วัน
Two, two, two. 뭐라고 해야지? Two time, two time musical, two time.
Two time
Or 6 hour heel, heel.
คือไม่ต้องมาห่วงแต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกให้ว่าขาเขาเปิดรูปมาผมตกใจมาก I'm ตกใจนะ I see before your photo แบบโอ้โหขาช้ำแขนช้ำเขาเป็นนักเต้นนะฮะไม่ต้องห่วงมาคุยกับน้องหงต่อ น้องหงเนี่ยคุยเรื่องชอบกินอะไรไปแล้วบ้างพี่ปูผมขอคำถามจากพี่ปูหน่อยเดี๋ยวให้เพื่อนๆถามเพราะว่าเราจะได้คุยกับน้องหงอีกสัก Hey you talk we talk 20 30 minutes you okay 20 minutes okay
20 minutes.
yes
โอเคโอเค
เราจะได้แบบว่ามาทำความรู้จักน้องกันเพราะว่าน้องมา
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจริง
จริงๆอร่อย
เค้กไอศครีมเหรอ ครับผม
Charlie, I think you like.
เนี่ยอยู่กินกันเลย มีส้อมสองสามอันนะ
อืมอร่อย
เออ อร่อย อืม
อืม
อ้าว เก่งจังเลยค่ะ มา
อร่อยอร่อย
เฮ้ยคิดถึงมั้ยไม่เราไม่เล่นอะไรแล้วคิดถึงมากถามตรงนี้เอาแบบเรื่องจริงไม่เอาเรื่องเล่น
Me too.
โอเคดีใจที่ได้เจอกันนักเลงเรานักเลงเดี๋ยวคุยกับคริสติน่าต่อนะ
น่ารัก
อร่อยอร่อย มาคริสติน่าทำไมถึงมาประเทศไทย3ครั้งแล้ว
为什么你来泰国三次？
พี่เบล ขอข้าวหน่อย
Because ฉันชอบ Thailand.
อ่ะเพราะว่าชอบเราก็เลยอยากรู้ว่าชอบอะไรเพราะว่าหลายคนคือเข้ามาในช่วงเร็วมากๆแทบจะมาทุกเดือนที่ผ่านมาเลยนะใช่ไหมแทบจะเว้นเอาจริงๆเพิ่งกลับไปสงกรานต์กลับไปวันที่เท่าไหร่
กลับไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ you come back อยู่ที่ไหนนะครับ
อะไรนะคะ
ปกติอยู่ที่ไหนนะครับ
คือน้องเขาจะอยู่มาเลบ้างจีนบ้าง
มาเลต้องบอกก่อนว่าหลายคน
แล้วเขาเป็นคน
กำลังเลย
จีนมาเลค่ะ
คือหลายคนเนี่ยที่เวลาเห็น
ทุกคน real brain level 2 kilogram
เห็น PK ที่เป็น China Chinese girl Chinese boy เนี่ย
one day 2 kilogram possible.
ต้องบอกก่อนว่าหลายคนจะอยู่ที่มาเลเนาะเป็นจีนมาเลใช่ไหม
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจีนที่มีเชื้อของมาเล
อร่อยมาก
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแพลตฟอร์มที่เป็นจีนจริงๆเนี่ยเข้าไม่ถึง
ใช่
เราเข้าถึงไม่ได้นะครับแพลตฟอร์มจริงๆที่เพื่อนๆเล่น TikTok กันอยู่เนี่ยผมบอกว่าไม่สามารถเข้าถึงประเทศจีนหรือไปดูคนจีนได้นะครับหรือว่าเขาก็ไม่สามารถดูเราได้เหมือนกัน คนจีนที่เราเห็นเลยก็มีน้องๆหลายคนอยู่ที่พัทยาเหมือนกันนะ แล้วก็อยู่ในประเทศที่แบบไม่ไกลอะไรเงี้ยซึ่งวันไหนถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ มาเจอกันได้นะครับ ผม
You want eat?
โอเคแล้ว กินแล้ว
No, I'm not eat.
เดี๋ยว น้องหง
ใช่ค่ะชาลี
ใช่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 คือรู้อยู่แล้ว อยากรู้เราชอบทวนนี้ How many words do you speak Thai อะไรบ้างอะไรบ้าง
Speak
เดี๋ยวมาให้เขา
ไทย
you speak เราเลยอ่ะ
อ๋อ
how many
I can speak ภาษาไทย ทุกคน
ทุกคน
อร่อย
อร่อย
Alone.
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10กู
10
กินไหม
ไม้เก่ง <laughs> ยอเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากนะครับผม เก่งมากก็คือ เก่งน้องหงนี่เป็นคนที่ตั้งใจแบบดูแบบ I watching you try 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 แบบ every day every day เลย แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ไปอยู่ในห้องน้องหงเหมือนกันนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยไปเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็คุยกัน and อะไรอีก แบบอะไรอีกมีอีกมีอีก
还有什么吗？
อ๋อ And สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเย็น you know สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเช้า
นี่นี่ you know กามินยัง don't know สวัสดีตอนเย็นอะไร ฮะ you know กามินยังไม่รู้เลยนะ สวัสดีตอนเย็นอะไร
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอ่ะสวัสดีตอนเย็น and
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า
ตอนเช้า
สวัสดี morning good morning good morning
โอ้
yes yes อ๋อ
โอ
เย็น้ก็
ค่ะ
same night night เนี่ย
คริสนา teacher thank you.
เป็น teacher ตัวจริงไม่เหมือนกันนะ ตัวจริงเขาจะเหมือนไอ้ตัวแบบในไหนนะ ใน channel เวลาเขา on จะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะ แต่ว่าหลายคนก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาอายุแค่22เองอ่ะมีอะไรอีกสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเย็นแล้วก็
อืมไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่เอา
ไม่เอา
สินเจ้า
อาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำ 1 minute 1 minute อาบน้ำ
คุณอาบน้ำไหม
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 And ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป่า
อิ่มแล้ว
เอี่ยงแล้ว
แล้ว Yes
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่ม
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 นี่เสียงเลยอิ่ม
อิ่ม
ไม่เป็นไรอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
สุดยอดน่ารักเสน่ห์ของการพูดไม่ชัดก็คือทำให้คนดูแล้วรู้สึกมีความสุขน่ารักนั่นเองและอะไรอีกคนนี้พูดได้เยอะมาก
เออ
หาพวกแล้วหาพวกแล้ว
还有什么？เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
คือบอกว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย <laughs> now you เหนื่อยแล้วเหรอ now you เหนื่อยแล้วเหรอ
อ่า no no no
โอเค
I speak ภาษาไทยอ่าเหนื่อยแล้วหิวแล้ว
หิวแล้ว
อย่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
吃饭了吗？
กินข้าวยังคะคุณ
แต่นี่ผมจะบอกให้คำที่ชัดสุดนะครับผมที่เขาพูดบ่อยจุดศาลาเจ็ด you say ดิ
ซาลาเจ
ศาลาเจ็ด
ซาลาเจ
แล้วได้คุยว่าเรื่องรถติดรถยาวนี่อีกด้วยมีคำอะไรบ้างเอามาทวนน้องๆกันมีน้องน้องเนี่ยใครที่ดูนะI'm watching you speak บ่อยมากๆคือ love กามิน
Love กามิน
แล้วก็กามินเนี่ยเวลาเรา PK กันทีมไอ้นี่ Angel ทีม
ฉันรักกามิน
ชัดแจ๋วเลยนะครับผมชัดจัดชัดสุดศาลาเจ็ด
你这什么话？
ฉันรัก
อะไรนะ
กามินฉันรักคุณฉันรักกามิน
ไม่มีแล้วศาลาเจ็ดผมบอกให้
I love กามิน
เพื่อนๆไม่มีตังขาใช่ไหม
ไม่มีตังค่ะใช่ค่ะไม่มีตัง
ให้เพื่อนๆทวนเดี๋ยวผมอ่านให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะอะไรนะ
มีอะไรอีกเพื่อนๆเนี่ยนี่หลายคนเห็นนะมีความสุขไหมเพื่อนวันนี้น่ารักน่ารักนะครับผมขอบคุณทุกคนที่พิมพ์ให้เกียรติกันมากนะผมดีใจมากๆเลยแล้วก็บาย เอามาบายคืออะไรวะ
什么อะไรนะ
ทุเรียน
จริงๆนะ
จริงๆน่ารักพระทูระวัง ไปกัน
ไปกัน
ฮะ
พี่ชาย
พี่ชายพี่สาวพี่ค่ะ
พี่ชาย เก่งนะถือว่าพูดเยอะมากเลยนะ
เก่งมากๆหนูรักพี่สู้ทิเลย
อะไรวะ
หนูรักพี่สุดทิเลย หนูรักที่สุดหนูรักพี่สุดทิเลย
<laughs> ชมปุ๊บ หนูรักพี่ที่สุดเลย
หนูรักพี่ที่สุดเลย
โอเคเก่งโอ้โหนี่
สวยมากๆ
แฟนไทยบอกยูเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เฮ้ย ได้เดี๋ยวมาคุยต่อเพื่อนๆอยากรู้อะไร สเปคชาย เยอะไทย
你喜欢的男
อ๋อ MVP.
MVP <laughs> ดี ดี ใช่มันต้องอย่างนี้ดิ MVP คืออะไรเพิ่งมาคือเป็นน้องๆนะครับใน PK ที่ผมได้รู้จักแล้วก็ได้แบบได้พูดคุยกันได้ทำให้คนรู้จักเข้าไปในไปแซวกันในช่องเขาบ่อยๆนะ กูดตรงๆไปเลยครูอ่ะแล้วซังมินน่ะ
No, Sami not my type.
<laughs> น่ารักน่ารักผมเห็นว่าเจอกันวันที่เขามาสงกรานต์เนาะเจอกันหลายวันอยู่นะแล้วก็ไปกินข้าวไปถ่ายคลิปอะไรเล่นกัน
เย็นซังมินคือ MVP
เนี่ยซังมิน MVP นะ today อ่ะ อ๋อยืนยัน
No, จริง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  no
กามินมากามิน you
จริงจริงไม่มี
กามิน you speak Thai and นี่ speak Thai อ่ะ
โอ้
อ้าว you ต้องเป็นพิธีกรในอนาคต
Oh, I think I lose.
You can you speak Thai เลย you speak อันนั้นก็ speak Thai ตอบเลยอ่ะลองดู take one two three
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกามิน
กินข้าวยัง
กินแล้ว
Oh, <laughs> me too.
No, only Thai, only Thai.
กินอะไรอร่อยอร่อย
อร่อยมากๆ
อะไรอร่อย
ตอนนี้ก็ตึงมัง
ตอนนี้ก็ตะวันตอนนี้กินเค้กตอนนี้
Yeah. ว้าตุน่าอร่อย
อร่อยมากๆ
Oh. 잠깐만 แป๊บนึง
No, only Thai, only Thai,
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะโอ้
only Thai. 10 minute, 10 minute, only Thai speak อ่ะ
โอเคค่ะใช่ค่ะแป๊บนึงทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปกัน
ไปกัน
ทุกคน ไปกัน
You talk together ดิอ่ะ
We talk โอเค
กามิน กามินคุณอาบน้ำไหม
อ๋ออ่ะ yes.
No, yes, only Thai. Yes, English.
ค่ะ
And
Keep going, keep going.
ฉันอาบน้ำแล้ว
อ่ะ
I นี่ชาน every day every day.
No, every day ทุกวัน
ทุกวันฉันทุกวันเร็ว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 อาบน้ำ
ใช่ค่ะคุณหงมะมะ
เออเออเออคุณหอม You too.
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยกามิน
ขอบคุณค่ะ
you speak too much too much นะต้องเยอะกว่านี้เยอะเลย
Yes. แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงให้หลายแป๊บเลยอ่ะ
คุณสวย
คุณ
น่ารักมาก
สวยน่ารักมากๆจริงๆ
ๆโอ้
อะไรอย่าจบด้วยตบกัน
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอืม
โอเค อ่า
No, no, no.
ชาลี
ไม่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 
问他，
ฮะ
问他ชาลีช่วย
ชาลีโลมากมาก
อืม ยังเงียบติดใจคอไม่ดีเลยกามินเออ
Oh, my face red.
มาเรามาทวนกันจริงๆเรามีคำที่น้องๆรู้กันอีกหลายคำอย่างกามินเนี่ยจริงๆรู้คำว่าอะไรอีกเยอะเยอะ นี่คือการเปลี่ยนเรื่องที่ไวมากมาก คือถ้าบอกต้องรู้เลยว่าเหมือนกามินคุยกับชาลีเนี่ยก็คือ ตื่นยัง
เป็นยัง
ง่วงไหม
ง่วง
ง่วง
포도
พูดตุไม่เป็นไรถือว่าไม่รู้เรื่องให้คุยกันต่อ
ง่วง
เขาคุยกันแล้วน่ารักกว่า
ง่วง
อ่ะ one minute you speak Thai speak Thai Thai
อ่าโอเค ค่ะ
One minute, one minute.
You speak Thai กามินเลยเออ
你跟他说
สวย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 มาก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 
你跟他说泰国
อืม
สวยมากๆกามิน
สวยมาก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  One minute, one minute.
กามินโตฐานหงยัง
อะไรอะ
ตัวฐานหงยัง
ตัวฉันหอมยัง
อะไรนะ
ตัวฉันหอมยัง
body หอมยัง เออ
ยัง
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 เออ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งยังยัง
เออ คุ้มหน่อย
โอเค
มีอีกจริงๆมีอีก แบบ you can ไหม can แบบ remember ไหม
Remember what?
แบบ you talk ไทยกันอ่ะเออไทย
Thai speak?
speak อ่ะ
Oh, Thai speak. I know. But อ่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะทำได้ดีมากค่ะ
You know พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
ไม่รู้
อ่ะ <laughs> You ทิด you ทิด
明天
you ทิดเลย
见
อ่า
You teach me.
明天见。
See you tomorrow.
อ๋ออ๋อแล้วเจอ
맞아요?
Yes
กันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อ่า
แล้วเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
เก่งมากเลยนะครับมาต่อไปเดี๋ยวออกก่อนเบสมึงมาคุยกับกูเกาหลีกับจีนอ่ะแป๊บขอเนี่ยแป๊บหนึ่งไปออกไปเดี๋ยวมาดู
ของจีนของจีน
เออเดี๋ยวมาดูจีนกับเกาหลีมา อ่ะ
你好
안녕하세요
你好我叫เบส
저는 찰리입니다.
와!
我爱你。
와!
사랑해.
เอ่อ
사랑해.
可爱
สวย ไอ้
น่ารัก
Why
น่ารัก
speak?
คือไอ้น่ารัก ไอ้
Speak Korea
ไอ้
Speak Korea, please.
ไอ้กูโดนแล้ว
สวยสวย
น่ารักน่ารัก
อะไรวะกูลืม
귀 엽다.
เฮ้ยจำไม่ได้จริงเคียมตา
예쁘다.
เย็บปูตา
เที่ยวเลี่ยง
เพียวเรียกนี่สวย
Yeah.
สวยอ่ำ Korea สวยอะไรวะ Korea สวยอะไรอะตัว
예쁘다.
สวยสวยนะ beautiful
Yes, yes, 예뻐.
เย็บปอ
예뻐.
เอ่อ
ติดครูใหญ่เลยนะทีเนี้ย
อะไรนะ อืม ตุ้ย
เมื่อกี้ก็เขาอ่ะ
ไอ้เก่ง
ตุ้ย
ย่างเนื้อเก่ง นี่อะไรวะ
ตุ้ยใช่ใช่
ใช่
แป๊บนึง
เด็ดเด็ด
No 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 don't tell Charlie
จักรไม่
เดเด
อ๋อเด
เด เดแปลว่าอะไร
네?
เด
내가 뭐야?
เดกับ
<laughs> 내가 뭐야?
เด Korea say เด what เด
네? 네? 네?
เด
아, 타이 speak 네, what?
No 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 Korea เดเด
네?
เด
What? 네?
อ้าวไม่มีก็เห็นพูดเดกันอยู่อ่ะ
What over talk?
เดี๋ยวมี
อ้าวผมก็เห็นเขาบอกว่าเดเดอยู่อ่ะ
네, 네? What 네, 네, 네?
อ่ะต่อ
เอ่อนานึ่น
나는
โอ้ นาหนึ่ง Korea นาหนึ่งถ้า
나는
อ่า
ชอถ้าจินนี่อะไรนะ
นานึ่นแปลว่าอะไรนี่
วอ
วออ๋อวอ
วอ
วอ
อืม
เฮ้ยนีวอคุณ
อ่ะ
เนี่ย
no วอไอ้นี่ วอ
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 วอไอ้นีโอเค
와
โอ้โหไอ้เบสเป็นจีนอะไรเนี่ย
นะ นี่ซื้อฟันเหรอมา
เฮ้ยลืมนี่ชื่อฟันหรือมา
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
โอ้ย กินข้าวยังโคเรียอะไรอ่ะ
밥 먹었어?
พัมเมอร์ก็ซอบไม่รู้อ่ะยากมากไม่เขารู้ว่ากินข้าวยังเพราะเราถามกันว่ากินข้าวยังอันนี้อ่ะ you say กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
อันนี้จะเป็นสำเนียงหนึ่ง you กินข้าวยัง
กิน
No you speak กินข้าวยัง
아, 밥 먹었어?
ไม่ you speak ไทยกินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินแล้ว
สำเนียงเขาอย่างไง
กินแล้ว
ถามตอบไปแล้ว
กิน กิน
เป็นว่าคนเบื่อผู้ชายแล้วมาให้ผู้หญิงอยู่ต่อ
โกโกชิตา
โอโกชิตาของโก อานาโจอานาโจเกะ
อาโจ อานาโจเกะ
มาเดี๋ยวสาวๆเข้ามา
คันนาโจคันนาอะไรนะคัน
คันจิโร่
คันจิโร่
อ่ะมาเดี๋ยวให้น้องหงมาคุยกับเพื่อนช่วงทิ้งท้ายละ
한 칸. 어.
น้องหง อ่ะอยากพูดถึงอ่ะต้องบอกก่อนขอเล่าอีกนิดนึงแล้วกันหลายคนที่แม่น้องหงนี่เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากนะครับ เป็น Angel Team นะหลังๆเราจะเห็นเขา
Angel team Angel team
อยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็คือต้องบอกว่าน้องหงเป็นน่ารักน่ารักมากๆเลยนะทั้งนิสัยที่แบบเราได้ติดตามกันหลาย ๆ อย่างทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่ ก็เป็นหลายเดือนนะที่ผมเนี่ยเข้าไปในช่องน้องแล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็คือคุยเล่นกับเพื่อนๆ ผมต้องขอบคุณน้องนะครับ เอ้ยไม่ใช่ทุกคนที่เข้าไปในห้องน้องทุกเช้าเป็นเพื่อนผม แล้วก็ไปคุยกันจนแบบว่าคนดูเยอะน้องหงเนี่ยชอบมีของเล่นมากมายมาเอาใจแฟนๆผมก็เลยว่าแบบไอ้ที่ทำงานได้เงินมาให้ไปซื้อของเล่นหมด ไม่ว่าจะเป็นกระทะนะครับ แล้วก็ปลานะฮะแล้วก็หัวม้า แล้วก็อะไรอีก
นวม
นวม มีอะไรอีกเพื่อนๆที่น้องหงเขามีทอดปลาแบบ I see I watching you ทอดปลา everyday เลยเขาทอดปลาภาษาจีนอะไรนะพี่ ทอดปลาเห็น
炸鱼。
哦，炸鱼
อยู่จ้าอยู่ทุกวันเลย
啊。
เออ แล้วก็โทรศัพท์เครื่องใหญ่ว้าผมจะบอกให้โทรศัพท์นี่คือทำผมชิบหายมาหลายรอบแล้วนะ
那个手机啊。
Your big phone อ่ะ ใครจำได้บ้างโทรศัพท์เนี่ยทำผม <laughs> ตายหลายรอบแล้ว โทรศัพท์นี่คือแบบว่า น้องหงเนี่ยจะพิมพ์ตืดๆฮัลโหลชาลีกูตาย น้องเล่นมุกนะครับ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งช่วงหนึ่งที่กามินบอกว่า กาโตมาแล้วผมลงพอดีแล้วบอกว่ามีคนโทรมา น้องก็หยิบโทรศัพท์มาค้นก็ไปปั่นกันน่ารักมีใครดูบ้างตอนนั้นตลกตลกมาก
ตลกตลก
ตลกตลกน่ารักน่ารักมาก แล้วก็หวีอันใหญ่แบบ big big หวี
你的大梳子，梳头发的那个，
梳子没带，
不是你头发的时候很大很大的那个梳子。
好像我们没梳子。
บังบังบังแบบ people say Charlie outside outside
梳子 在家里，等会再买是吗？
没有，
because
梳头发的时候用那 个很大很大的那个
want see to you
Sorry, sorry.
梳子。
yeah เออ เฮ้เฮ้ anybody บอกชาลี go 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 อ่ะ ให้ผู้หญิงเขา talk กัน เออ
Angel team. Angel team. You today dress which
My dress,
color?
dress,
My dress
dress, my pen gift.
black.
Pen gift. Pen.
Pen.
Pen. Yes, pen club.
Pen color.
Yes.
เฮ้ยนี่
가민 FC.
โชว์ให้น้องหงโชว์ให้น้องหงโชว์เอาพัดมีอุปกรณ์เปล่ากดหยุดก่อนเดี๋ยวรอให้นี่เลย เดี๋ยวหงจะ dance with พัดเดี๋ยวให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อเล่นก่อนเดี๋ยวผมคุยเล่นก่อนนี่ต้องบอกว่าเราจะได้เห็น feel ที่เราเห็นกันใน
โอ้พี่ป๊อป
Let's go, Krishna.
ไลฟ์ของน้องเขาเลย มาก็เดี๋ยวให้น้องเขาปิดด้วยกัน เต้นน่ารักน่ารักแล้วกันเนาะเต้นแบบสวยๆงามๆเนาะ เดี๋ยวเรายกโต๊ะออกมาเบสมาเบสยกตรงนู้นออกหน่อย I'm sorry sorry เนกะเนกะเนกะ เนกะ
내가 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 내가
เอาจริงๆเนี่ยอยากให้แทบจะเห็นเหมือนว่า เป็นฉากของเขาเลยนะจริงๆอ่ะแบบที่จะอยู่นู้นแต่มันจะต้องมีไฟดูนึงอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เราเอาทางนี้ดีกว่าเจ็บไหมกูดเก่ง very เก่ง very เก่งมาก
You why you don't worry me?
Yes, because you stronger เก่งมากๆ
I'm girl, Charlie.
เฮ้
I'm dead ทุกคน
เฮ้
เจ็บ
แล้วบอกเก็บเหมือนกันตรงเนี้ย
Charlie Charlie who?
ฟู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  ดีใจไหมมาประเทศไทย
ประเทศไทย
ดีใจไหม come Thailand again
ดีใจดีใจจริงจริงจริงโอเคโอเค
เออ เปิดเพลงเลยมาเดี๋ยวให้คุณคริสติน่าเขาแดนๆก่อน
Then, yeah, Christmas.
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ